สวัสดีครับทุกท่านนะครับกลับมาพบกับน้องก้าวกันต่อในป่าที่หิวโหยนะครับ ทำอะไรต่อล่ะครับอาจารย์ ทำได้ดีมาก KO ตามหาจับยาใน River Tag และ Monkey Park มี2ที่ที่เราต้องไป โอเคครับอาจารย์ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อน เขาได้หรือยัง 17 พอดีเลยเขาได้ไปครับไม่รอช้า River Tag ผมกำลังจะไปหาคุณ อุ้ย ไปครับ เฮ้ย cutscene เฮ้ย เธอจะเข้ามาที่นี่ไม่ได้ แสดงตราของเธอให้ฉันดู มอนตัวใหม่ อุ้ยมีเข่าน่ารัก เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ย แบบนี้เลยเหรอ เฮ้ย อย่าพึ่ง นี่มัน เทลส์รัน เฮ้ย อันนั้นก็ไม่เก็บ อย่าพึ่งครับ ไปไหนวะ อ้าว ตกน้ำอ๋อ <laughs> โอเค เข้าใจแล้วครับ ต้องเลี้ยวซ้ายนะ เฮ้ย เอาว่า พร้อมครับ สู้ นี่แน่ ไปอย่างรวดเร็ว ไม่รีรอรีราไปครับ ตื้อดื้อตื้อเอามากันต่อ แก้มือครับเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคไปหน่อย เดี๋ยวอดรอบนี้ไม่เสียบอกเลยรอบนี้เอาจริงแล้วนะเฮ้ยหรอโอ้ยอย่าขวางทางกันครับ เฮ้ยกล่องเยอะไปไหนกระโดดเฮ้ยอย่าเพิ่ง เฮ้ยผมกลัวแบบ โดดผิดจังหวะมากเลย เลี้ยวครับเลี้ยวอ้า อย่าใจเย็นนะ เฮ้ยยังไปได้อยู่เร็วเร็วรวดเร็ว ปิดเลย ใจหายใจคว่ำนึกว่าจะโดนทับไปแล้ว เฮ้ยแล้วเวลาได้เวลาสู้กับน้องลิงหลายๆโดนรอเวลานี้มานานแล้วขอใส่สุดเต็มที่หน่อยขอดึงหน่อยนี่อีกตัวนี้อ้ายอย่าพึ่งวิโอ้ยไม่ได้เดี๋ยว ดึงทำให้ตาย อุ้ยไม่ได้โดนขัด โดนขัดเมื่อกี้อุ้ยตัวอีตัวนี้มันขัดโอ้ย ขอใส่เต็มที่หน่อยตัวนี้มันขัดเราได้เดี๋ยว ตูมขอสักที นี่แน่เสยคางเขาให้เรียบร้อยซ้ายขวาซ้าย โอ้มาทำแบบนี้กับเราได้อย่างไร ไปทางไหนต่อวะ เดี๋ยวนะมีทางไป เหมือนจะหลากหลายมาก ตรงนี้ก็เหมือนจะไปได้ ใช่ปะ ข้างบนเนี้ยอ๋อข้างบนนี้ไปอย่างนี้ เดี๋ยวเราต้องขึ้นข้างบนครับ ชูบชูบเอากระโดด อันเนี้ยนี่ต่อยไม่ได้โอเค แมว จ๊ะเอ๋ โอเคคลิกซ้ายนะครับ เฮ้ย เอาเดี๋ยวเอาไอ้ขึ้นดิ เอาเดี๋ยวตกแมป <laughs> ต้องกดค้างนะครับ อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง โอเค เดี๋ยวข้างใต้มีทางไป ฮันเน่แต่ว่าต้องใช้หมัดไฟ นี่ไง เดี๋ยวนะ โอ้ตรงนั้นไม่ไปละเรามาเก็บไฟตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ คือทางขึ้นนี่มันคือไปต่อหรือยังไงกัน ข้างบนนี้ไปไม่ได้ อ๋อต้องไปฝั่งนู้น ขอดูก่อนตรงนั้นก็มีที่ปะ โอ้ยไม่เห็น เข้ามาได้อะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงเปิดประตู ประตูทุกบานถูกเปิดออกนะครับตอนนี้แล้วก็ ข้างบนไปได้ อ่ะฮะทางไปต่อน่าจะเป็นทางนี้ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อันนี้ทางเล่นเฮ้ยมีกล่องสมบัติด้วยขอเก็บกล่องก่อนแล้วกัน ไหนๆเราก็มาแล้วขอแวะสักหน่อยนะ เดี๋ยวเราค่อยไปข้างบนอุ้ยเก็บเพชร3อันรอบนี้ Eternal เวล6ครับ มาว้าวอะไรอ่ะ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวต้องจัดการลิงพวกนี้ด้วยหรอ ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นกันนะค่อยๆอ้อยเดี๋ยวเข้าไปอยู่ตรงนั้นดิเนี่ย แล้วกบอะไรวะเก็บเพชรครบแล้วครับ3แต่ว่าเราไปสู้กับลิงพวกนี้ นี่เนี่ยโอ้ย What อ่ะได้ครบแล้วนี่อ่ะไม่ไปละ <laughs> เดินทางกันไปเนื้อเรื่องหลักของเราดีกว่าเนาะ มิว โหนเนี่ยข้างล่างนี่ลงได้ปะเนี่ย มันจะไม่ได้อุ้ยได้ อ๋อมีเศษหัวใจ ชกหนึ่งที อุ้ยตรงนี้ไปได้อ๋อนี่ไง เฮ้ยเฮ้ย อย่าพึ่งนะเฮ้ย อุ้ยเกือบตก ไปครับไปเอา ตุ้มขอหนึ่งเฮ้ยได้เศษส่วนหัวใจเราจะได้ มี ใจที่มากขึ้น ไปครับ ขึ้น เก็บรูน มิว มันต้องเก็บกี่อันเก็บรูน3ใบคัมภีร์1 save เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าเราไม่เสียสักใจเลยที่มาตรงนี้ เป็นไปได้ ข้างบนนี่ไปไม่ได้ลงข้างล่างนะครับ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เอางี้เลยเหรอ มา อุ้ยอะไรอ่ะ ออกไปซะไม่งั้นอะไรวะ <laughs> อ๋อนี่วงเงินโอเคได้วงเงินมาเยอะนะ หรือเราจะไม่ต้องการวงเงินก็ได้เราก็ไม่ต้องเข้า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวมันจะถึงแล้ว จะโดนบี้แล้วอย่าพึ่งอ้าว หวัดเสียวกันหน่อยอย่าเอ้ยเพชรเพชรไม่นะ โอ้โห ดูดิเราอย่าเลี้ยวเยอะ เก็บขอบดีๆ มันกด อะไรให้เร่งความเร็วได้บ้าง อ๋อถ้ากระโดดนี่มันจะเสียเวลาปะ ไม่นะ เฮ้ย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 ทำไมมาไวจังอะ คุณลุง แป๊บนึง เฮ้ยเดี๋ยวเพชรเอ้ยได้อยู่รอบนี้ เนี่ยมันมาแล้วมาแล้วอย่านะอ้าว เฮ้ยได้ตัวเคหุยเกือบไป เรียบร้อยอ้าวอ๋อปิดประตูใส่เลย <laughs> ว่าด่านนี้ตื่นเต้น นี่ ขอชกขอชก ใจไม่ได้เก็บเฮ้ยเฮ้ยเกือบเฮ้ย โอ้โหไม่ดูข้างบนเลย เก็บเก็บเก็บเดี๋ยวไม่ได้ใช้ เอา มีหลายทางนะครับให้ไป ต่อ อันนี้ชกเพื่อ ระบายอารมณ์นี่แน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าพึ่ง <laughs> ไปทางนี้ ไม่มีทางลับซ่อนใช่ปะเนี่ย อย่าหลอกกันนะ ไม่น่ามีนะครับ เฮ้ยตรงนี้ไม่แน่นั่นไง นี่ไง เรียบร้อย หุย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  ในนี้นี่มันเป็นที่ระบายอารมณ์อย่างดีอ้าวยาฮู โดนกล่องพวกนี้แกต้องโดนเกิดมาเป็นกล่องต้องโดนซัดซะหน่อยตรงเนี้ย เฮ้ย ได้หัวใจคืนมาหนึ่งดวง แบบชีวิตเต็มครับชีวิตเต็ม เอา <laughs> ไปปล่อยก่อนทำไม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้ว ขึ้นขึ้น เดี๋ยวนะ ตรงนั้นตรงนี้ต้องเอาปะ เหมือนจะต้องเอาไว้ก่อน แล้วก็ขึ้นตรงนี้ได้ กล่องระบายอารมณ์เรียบร้อย ขึ้นครับเอา ชึบชึบ ซ้ายขวาซ้ายเดี๋ยวเอาตก ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายดิ เปขึ้นมาแล้ว ตีเอาใจคืนมา นี่เนี่ยเรียบร้อย เฮ้ยสู้เหรอ ต้องสู้เหรอเนี่ยเฮ้ยใจเย็นอ๋อมันมีพลัง ต่อยครับคุณลิง ดึงขอใส่อันติตุ้มเป็นไง ลวกเท้าลวกเท้าเต้นระบำเลยนะโยกย้ายใส่สะโพกเหรอนี่ เรียบร้อยครับ ไม่เท่าไหร่นี่ว่า นี่เก็บ เศษใจมาอีกแล้ว2/4โอเค อุ้ยตรงนี้อันเน่ซ่อนอะไรไว้ ไปไหนอ่ะ อย่าหลอกกันนะ <laughs> โอ้ยตัวเอ อุ้ยรอบนี้เหมือนจะเร็วแฮะ ไหนว่าจะไม่หลอกกัน โอ้โหกล่องระบายอารมณ์ แกโดน และนะครับ มีอะไรอีกไหม ไม่มีชกนะ ตุ้ม หนึ่ง เฮ้ยลิงน้อยโดนแน่นอนมาเป็นฝูงแบบนี้ขออันติตุ้มบอกเลยว่าสนั่นพื้นไม่เกรงกลัวซ้ายขวาซ้ายเอ้ยอย่าโยนบอกมันเปื้อนของกินไม่ดีไม่เอามาโยนกันเนี่ยเฮ้ย โดนอันติเดียวๆแบบจัดเต็มตอนนี้ยังรอดอยู่ได้ยังไงทำไมไม่เข้ามานี่ เรียบร้อย ฉันคิดว่าจายาบายาเคยอยู่ที่นี่ คงจะเป็นแบบนั้นค้นหาต่อไปบางทีเธออาจจะได้เจอเขาโอเคครับ เก็บรูนกันต่อ คือบางทีซับมันขึ้นมาแบบกระทันหันแบบนี้ผมก็อ่านไม่ทันนะต้องขออภัยด้วยนะครับ ข้างบน นี่เหรอจายาบายา กระโดดเก็บเก็บเก็บ อ้าวอ๋อนึกว่าไม่มี <laughs> นึกว่าโดนหลอกไปกันต่อครับน่าจะไม่มีอะไรนะ เฮ้ยทำไมแปลกๆ <laughs> คุณลุงมาอีกแล้ว อย่าพึ่ง เสร็จฉันแน่ใจเย็นนะครับอ้าวกระโดด ไปไป อุ้ยเราก็มีขอนไม้เหมือนกันว่ะ เฮ้ยลูกเล่นเยอะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หัวใจโอ้ยไม่ได้หัวใจแล้ว อุ้ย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  ไปครับ อุ้ยเดี๋ยวทำไมกับดักเยอะอย่างงี้ เฮ้ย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  อุ้ยเดี๋ยวขอมองทางข้างหน้าก่อน คุณลุงอย่าเพิ่งขับมาไวดี ค่อยๆอ้าวกระโดดไปครับ3 2 1บูหมุนไป เฮ้ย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 อย่าเข้าโค้งเร็วอย่างนั้นนะเดี๋ยวแหกโค้งนะครับ วิ่งวิ่งวิ่งทำไมมุมกล้องเป็นแบบนี้ ช่วยด้วย สักทีสองที นี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ใช้ตะขอครับ ใช้ก็ได้อะ นี่แน่ What เราข้ามอะไรมาหรือเปล่า ขออนุญาตเก็บ ลูกปืนไฟก่อนหมัดไฟ เฮ้ย ไหนๆก็ไหนๆ <laughs> ครบครับตัวหนังสือของเรา ขาดอะไรวะ ขาดรูนอีกชิ้นเดียวนะครับแล้วอันนี้คืออะไรเอ่ย
This looks like a manager's office.
นี่ดูเหมือนสำนักงานของผู้ จัดการเลยบางที
Maybe that's someone who can help.
เขาอาจจะเป็นคนที่สามารถช่วยฉันได้ ตรงนี้ เข้าตรงนี้ไม่ได้ต้องเข้าตรงนี้เหรอนี่แน่ นี่เข้าไม่ได้นะครับ เฮ้ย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  เฮ้ยเดี๋ยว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  มีคนลุงอยู่ตรงนี้ด้วยโดนบอกเลยเน้นเน้นอันติทุบพื้นสนั่นเฮ้ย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  ไม่เกี่ยวกับแกระเบิดนี่ เก็บกล่องระบายอารมณ์มาเยอะเลยแสดงว่าเครียดใช่ไหม ทำงานแบบนี้มันเครียดนี่ ยังมีอีก นี่แน่ หมดแล้วหมดหรือยัง ไปข้างบนเหมือนจะไปได้ปะ หรือเปล่า เฮ้ยไปได้ แต่ตรงนี้ก็ไปได้ไปตรงนี้ก่อน น่าจะไปข้างบนเลยครับ นี่มาเก็บนี่เล่น เก็บตังค์เล่นๆ ไปครับไปข้างบนกันดีกว่าเรา เอา ตรงนี้นะครับ ตูม ว้าวเฮ้ยมีปูโดนจับ ขอบคุณฉันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงซะหน่อยกล้าดียังไงกัน นายจะได้แก้แค้นให้เพื่อนเอ๋ย แล้วมันจะสนุกแค่ไหนกัน ผมไม่อยากขัดจังหวะหรอกแต่ผมค่อนข้างรีบชักคุณรู้ไหมว่าจะไปหาจายาบายาได้ที่ไหน ไม่มีใครรู้เจ้าลิงนั่นร้ายกาจเอานี่ไป เยี่ยมไปเลยขอบคุณแต่ผมจะออกไปจากที่นี่ได้อย่างไร แค่เปิดประตูนั่นมันติด อะ แค่เปิดประตูนั่นโอเคเก็บก่อนนะครับ ครบแล้วเปิดประตูนั่นเปิดประตูนี่อ้าว คัดซีนเฉย อุ้ย ฉันชนะแล้วเธอหนีไปไหนไม่ได้หรอก เธอหนีไปจากที่นี่ไม่ได้หรอก เฮ้อ ว้าเกิดกับปูไม่เกรงไม่เอาปู <laughs> กลัวปูนะครับผมจบด่านแล้วเย้